สวัสดีนักเรียนป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใบงานนะครับ ในส่วนของวิทยาศาสตร์นะครับ วิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับ วิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ เด็กๆอย่าลืมเขียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คำชี้แจงเนี่ย อันแรกเนี่ยเขาให้เติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคำตอบคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนศึกษาแล้วก็เอามาตอบนะครับ ในช่องตอบในช่องว่างนะ โอเค แล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนที่สองเนี่ย ให้เอาเลขหนึ่งกับเลขสี่เนี่ย เขียนลงมาในช่องวงกลมนะครับ โดยหนึ่งถึงสี่เนี่ยให้เรียงลำดับขั้นตอนนั้นนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เลยนะ เรียงลำดับขั้นตอนแล้วก็ระบายสีให้สวยงามว่าวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมีขั้นตอนยังไง ทีนี้เทอร์โมมิเตอร์หน้าตาเป็นยังไงอ่าเด็กๆทราบไหมเอ่ย ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูมีภาพให้ดูนะครับ อ่า ภาพก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ๋อโอเค อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองนะครับ เทอร์โมมิเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่มีของเหลวเด็กๆน่าจะเคยเห็นนะครับ ที่มีของเหลวสีแดงหรือมันจะมีแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ โอเค แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอเจอตามโรงพยาบาลใช่ไหมเอ่ย ที่เวลาคุณหมอเขาจะเอามาจิ้มที่รักแร้ของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิว่าเราเป็นไข้ไหมใช่ไหมเอ่ย บางอันก็มีแบบแปะแปะลิ้นแปะหน้าผากนะครับ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมินั่นเองนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นสองหน่วยหลักๆนะครับ ที่วัดอุณหภูมิก็จะเป็นหน่วยขององศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเป็น C แต่ถ้าองศาฟาเรนไฮต์เนี่ยก็จะเป็นตัว F แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเป็นตัว C แบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าดูในเรื่องของอันนี้นะครับ ก็คือแบบนี้เนี่ยมันจะมีของเหลวบรรจุสีแดงอยู่นะครับ อันนี้เป็นของเหลวที่บรรจุเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยพอพอเวลามันโดนความร้อนเนี่ย มันจะขยายตัวนะครับ มันก็วิ่งขึ้นไปตามหลอดของเขานะครับ วิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ไปหยุดตามที่อุณหภูมิณขณะนั้นนะครับมีเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะอ่านค่า เราก็จะทราบค่าอุณหภูมินั้นได้ หรือเป็นอีกแบบชนิดหนึ่งแบบที่คุณหมอเขาสะบัดเมื่อก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นของเป็นของเหลวใสๆ อันนั้นก็คือปลอดนั่นเองนะครับ เขาจะมีปลอดเป็นสีเงินเงินเนี่ย อันนั้นคือปลอด ที่เราเรียกกันปลอดปลอดวัดไข้ก็คือสารที่อยู่ในหลอดนั่นก็คือปลอดนั่นเองครับ ก็คือพอเวลามันโดนความร้อนเนี่ย มันก็จะขยายตัวได้เหมือนกับแอลกอฮอล์แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถขยายตัวได้ดีกว่าของปลอดนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็คือเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้วัดอุณหภูมิ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยว โอเคครับ แล้วทีนี้เนี่ย มีวิดีโอจะให้เด็กๆดูนะครับนะครับ ก็จะมีวิดีโอเป็นวิดีโอนี้ตั้งใจดูให้จบนะครับ จะได้ตอบในใบงานชิ้นงานได้นะครับ ว่าวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมีการใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับ ในตอนที่สองนะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มดูวิดีโอกันเลยนะครับ ตั้งใจดูให้จบนะ
วิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์
สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ คุ้นหน้าผมกันหรือเปล่าเอ่ย ว่าผมคือใคร ใช่แล้วครับ ผมคือเทอร์โมมิเตอร์ ตัวผมนั้นจะมีหน้าที่ในการวัดอุณหภูมิของอากาศครับ ซึ่งตัวผมจะมีลักษณะเป็นหลอดแก้วบาง ปิดหัวท้าย และจะมีกระเปาะที่บรรจุประหลอดอยู่ปลายด้านล่างด้วยครับ ส่วนในวันนี้นั้น ผมจะพาน้องๆมารู้จักวิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์ดีกว่าครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เราควรจับเทอร์โมมิเตอร์ค่อนไปทางปลายเทอร์โมมิเตอร์ ห้ามจับตรงกระเปาะเลยนะครับ จากนั้นหันตัวเลขเข้าหาตัวเพื่อให้อ่านค่าได้ง่าย เมื่อจะวัดสิ่งใดต้องให้ก้านของเทอร์โมมิเตอร์ตั้งในแนวดิ่งเสมอ ให้กระเปาะเทอร์โมมิเตอร์สัมผัสกับสิ่งที่จะวัดเท่านั้นครับ ให้อ่านค่าอุณหภูมิเมื่อระดับของเหลวขึ้นไปจนหยุดนิ่งแล้วครับ ขณะอ่านค่าอุณหภูมิต้องให้สายตาอยู่ระดับเดียวกับระดับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์ด้วยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องรู้หรือไม่ว่า นอกจากเราจะอ่านเทอร์โมมิเตอร์ โดยให้ของเหลวอยู่ในระดับสายตาแล้วนั้น ถ้าชนิดของเหลวต่างกัน เราก็จะมีวิธีการอ่านต่างกันด้วย คือถ้าเป็นเทอร์โมมิเตอร์ชนิดบรรจุด้วยประหลอด ให้น้องๆ อ่านตัวเลขบริเวณฐานของส่วนนูนของของเหลว แต่ถ้าเทอร์โมมิเตอร์เป็นชนิดที่บรรจุด้วยแอลกอฮอล์ ให้น้องๆอ่านตัวเลขบริเวณส่วนที่เว้าที่สุด
เราควรอ่านอุณหภูมิขณะที่กระเปาะเทอร์โมมิเตอร์ยังสัมผัสกับสิ่งที่วัดอยู่ เมื่ออ่านเสร็จแล้วจึงเอาออกจากการสัมผัสได้ครับ
วันนี้พี่มีเกมสนุกๆ มาให้น้องๆได้เล่นกันนะคะ จากภาพต่อไปนี้ให้น้องๆเลือกวิธีการจับเทอร์โมมิเตอร์ที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
น้องๆก็ได้รู้วิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์กันไปแล้ว ถ้างั้นต่อมาเราไปดูข้อควรระวังในการใช้เทอร์โมมิเตอร์กันบ้างดีกว่าครับ เนื่องจากกระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์บางและแตกง่าย เวลาใช้จึงควรระมัดระวังไม่ให้กระเปาะไปกระทบกับของแข็งๆแรงๆ ไม่ควรใช้เทอร์โมมิเตอร์ใช้วัดอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆในเวลาต่อเนื่องกัน เช่น วัดของที่ร้อนจัดแล้วเปลี่ยนมาเป็นวัดของที่เย็นจัดทันที เพราะหลอดแก้วจะขยายตัวและหดตัวอย่างทันทีทันใด ทำให้แตกหักได้ ไม่ควรนำเทอร์โมมิเตอร์คนสารต่างๆ
และที่สำคัญคือเมื่อน้องๆใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้ว ก็ต้องทำความสะอาดเช็ดให้แห้งก่อนเก็บเข้ากล่องนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้และข้อควรระวังในการใช้เทอร์โมมิเตอร์กันไปแล้วนะครับ ซึ่งการใช้เทอร์โมมิเตอร์อย่างถูกวิธี จะทำให้ได้ค่าอุณหภูมิที่ถูกต้องด้วยครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบทดสอบร่วมกันแล้วนะคะ โดยการให้น้องๆเลือกถูกในหน้าข้อที่ถูก และเลือกผิดในหน้าข้อที่ผิดค่ะ ข้อหนึ่ง ในการวัดอุณหภูมิห้อง ควรจับเทอร์โมมิเตอร์ตรงกระเปาะสีแดงเท่านั้น สอง เวลาอ่านเทอร์โมมิเตอร์จะต้องอยู่ระดับสายตา สาม เวลาวัดอุณหภูมิควรให้กระเปาะเทอร์โมมิเตอร์สัมผัสกับสิ่งที่จะวัด
เราสามารถนำเทอร์โมมิเตอร์มาคนสารได้ ห้ามนำเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิของเปลวไฟ
ขณะวัดอุณหภูมิห้อง เราควรจับเทอร์มอมิเตอร์ค่อนไปทางปลายของเทอร์มอมิเตอร์ ห้ามจับตรงกระเปาะสีแดง เวลาอ่านเทอร์มอมิเตอร์จะต้องอยู่ระดับสายตา และเวลาวัดอุณหภูมิควรให้กระเปาะเทอร์มอมิเตอร์สัมผัสกับสิ่งที่จะวัด เพื่อที่จะได้ค่าที่ถูกต้อง
ไม่ควรนำเทอร์มอมิเตอร์คนสารต่างๆ ห้ามนำเทอร์มอมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิของเปลวไฟ เพราะจะทำให้เทอร์มอมิเตอร์แตกและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ได้ครับ วันนี้เวลาเราหมดแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆอ่าดูวิดีโอจบแล้วนะครับก็น่าจะทราบแล้วว่า สิ่งที่ เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมีวิธีการใช้และ ใช้อย่างไรนะครับใช้อย่างถูกต้องนะ นะครับเป็นเครื่องมือวัดอะไรนะครับเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็สารที่บรรจุส่วนปลายส่วนกระเปาะเนี่ย ก็จะมีสองอย่างนะครับก็จะมีอันนี้ครูครูบอกให้นะก็มีของเหลวข้างในก็คือ มีอะไรเอ่ย บรรจุของเหลวนะครับก็คือมีแอลกอฮอล์หรือปรอทนั่นเองนะมีสองอย่างนะครับ แล้วก็ซึ่งสามารถขยายตัวได้นะ โอเคแล้วก็ขณะ อ่านอุณหภูมิเนี่ยต้องให้อะไรเอ่ยอยู่ในระดับเดียวกับสารใน ระดับอะไรนะครับระดับอะไร อยู่ในระดับเดียวกันนะเมื่อกี้ในวิดีโอเขาได้แจ้งแล้วแล้วก็ <coughs> วิธีการใช้เนี่ย ให้นักเรียนนำเลขหนึ่งกับถึงเลขสี่นะครับอ่า ทำเลขหนึ่งถึงเลขสี่เนี่ย นี่นะครับเลขหนึ่งถึงเลขสี่เนี่ยเอามาเติมในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะครับขั้นตอนเรียงลำดับให้ถูกว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะครับก็เรียงให้ถูก พอเรียงเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการ ระบายสีนะครับตกแต่งชิ้นงานนี้ให้สวยงามนะโอเคเป็นอันเข้าใจใครไม่เข้าใจลองกอวิดีโอกลับไปกลับมาได้นะครับหรือจะเข้าไปวิดีโอหลักที่คุณครูเอามาเปิดให้ได้เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในวิดีโอของครูนะครับ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ หวังว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ